สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพะเยาสรุปกิจกรรมเด่นประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของจังหวัดพะเยาดังนี้ หนึ่ง กันยายน นายศักดิ์ฤทธิ์สลักคำ ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธานเปิดกิจกรรมเทิดพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และพิธีรับมอบเงินพระราชทานขวัญถุงกองทุนแม่ของแผ่นดิน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จังหวัดพะเยา ภายใต้แนวคิด เก้าสิบ พรรษา แม่ของแผ่นดิน ร้อยความรัก รวมดวงใจ ประชาไทยร่มเย็น ที่ศาลาปฏิบัติธรรม วัดศรีคมคำพระอารามหลวง เพื่อเฉลิมพระเกียรติและแสดงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พร้อมทั้งเป็นการแสดงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์โดยมีการมอบพระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง แก่หมู่บ้านต้นกล้ากองทุนแม่ของแผ่นดิน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มอบโล่เกียรติคุณ หมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดินดีเด่น ระดับจังหวัดพะเยา และรางวัลชมเชย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พิธีปล่อยขบวนรถแห่เงินพระราชทานขวัญถุงกองทุนแม่ของแผ่นดิน ของหมู่บ้านต้นกล้ากองทุนแม่ของแผ่นดิน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และการจัดนิทรรศการ แสดงผลการดำเนินงานกองทุนแม่ของแผ่นดินระดับจังหวัดพะเยา สอง กันยายน นางวิภาเชื้อเมืองพาน ขนส่งจังหวัดพะเยา พร้อมด้วยผู้บริหารของโรงพยาบาลพะเยา สำนักงานสาธารณสุขจังหวัด สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดในนามคณะทำงานกลั่นกรองการขอรับจัดสรรเงินเป็นค่าอุปกรณ์ช่วยเหลือผู้พิการ อันเนื่องมาจากประสบภัยจากการใช้รถใช้ถนน ร่วมมอบอุปกรณ์สำหรับผู้พิการจำนวน สิบสอง ราย ที่ห้องประชุมใหญ่โรงพยาบาลพะเยา ซึ่งได้รับการจัดสรรจากกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน กรมการขนส่งทางบก รวมเป็นเงินทั้งสิ้น เจ็ดแสนสามหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทห้า กันยายน นายศักดิ์ฤทธิ์สลักคำ ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งสำนักงานธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรจังหวัดพะเยา ร่วมบูรณาการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งคลังจังหวัด ธนาคารกรุงไทย ธนาคารออมสินที่ทำการปกครองอำเภอ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จัดขึ้นที่เทศบาลตำบลบ้านใหม่ อำเภอเมืองพะเยาดำเนินการลงทะเบียนรอบใหม่โครงการเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีการเปิดจุดให้บริการรับเอกสารหลักฐานลงทะเบียนให้กับพี่น้องประชาชนชาวพะเยาในพื้นที่ทั้ง เก้า อำเภอจำนวน สี่สิบ จุด โดยเปิดรับลงทะเบียนตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบห้า จังหวัดพะเยาจัดหน่วยรับลงทะเบียนจำนวน ห้า หน่วยประกอบด้วย หน่วยที่หนึ่ง ที่ทำการปกครองอำเภอจำนวน เก้า แห่ง หน่วยที่สอง สำนักงานคลังจังหวัดพะเยาจำนวน หนึ่ง แห่ง หน่วยที่สาม ธนาคารกรุงไทยจำนวน หก แห่ง หน่วยที่สี่ ธนาคารออมสินจำนวน แปด แห่ง และหน่วยที่ห้า ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรจำนวน สิบหก แห่ง โดยได้บูรณาการวางแผนการทำงานเพื่อประชาสัมพันธ์หลักเกณฑ์โครงการ การนัดหมายประชาชนผู้มาลงทะเบียน กำหนดจุดรับลงทะเบียนไว้ทั้งหมดจำนวน สี่สิบ จุด ครอบคลุมทุกพื้นที่ และในวันเดียวกันนายชุติเดชมีจันทร์รองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาได้เป็นประธานเปิดกิจกรรมขับขี่ปลอดภัยสร้างวินัยจราจรสวมหมวกนิรภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนจังหวัดพะเยาโดยสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดขึ้นที่ศาลาประชาคมจังหวัดพะเยาจากนั้นรองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการได้ร่วมกันปล่อยขบวนรถจักรยานยนต์รณรงค์ขับขี่ปลอดภัยสร้างวินัยจราจรสวมหมวกนิรภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปตามถนนสายต่างๆเพื่อเป็นการรณรงค์ประชาสัมพันธ์กิจกรรมในครั้งนี้ด้วย เก้า กันยายน นายศักดิ์ฤทธิ์สลักคำผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธานเปิดนิทรรศการแสดงผลงานส่วนราชการและเอกชนจังหวัดพะเยา พะเยา Showcase and Workshop เปิ้นแปงตั๋วพอพะเยามีดีซึ่งจังหวัดพะเยาร่วมกับหน่วยงานราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในจังหวัดพะเยาจัดขึ้นระหว่างวันที่ เก้าถึงสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ลานอเนกประสงค์เทศบาลเมืองพะเยา ทั้งนี้เพื่อแสดงศักยภาพและผลงานของทุกส่วนที่ดำเนินการในพื้นที่จังหวัดพะเยาเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้การดำเนินการของแต่ละภาคส่วนซึ่งจะนำไปสู่การบูรณาการความคิดและเกิดการต่อยอดการทำงานร่วมกันในอนาคตเพื่อให้ทุกภาคส่วนนำผลสะท้อนจากงานนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งข้อคิดเห็นข้อเสนอแนะของผู้ร่วมงานไปพัฒนาการดำเนินการให้ดียิ่งขึ้นและเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจของจังหวัดพะเยาโดยภายในงานมีการจัดแสดงผลงานของหน่วยงานต่างๆเช่นสินค้าผลิตภัณฑ์ด้านการเกษตรการท่องเที่ยวด้านสิ่งแวดล้อมการบริการประชาชนมีกิจกรรมเดินแบบแฟชั่นโชว์ผ้าและการแสดงดนตรีของเด็กนักเรียน สิบเก้า กันยายน ตามที่คณะกรรมการขับเคลื่อนสิทธิมนุษยชนแห่งประเทศไทยได้พิจารณาและคัดเลือกองค์กรต้นแบบด้านสิทธิมนุษยชนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งผลปรากฏว่าจังหวัดพะเยาได้รับรางวัลส่วนราชการระดับจังหวัดระดับดีที่ทำการปกครองอำเภอแม่ใจได้รับรางวัลส่วนราชการส่วนภูมิภาคระดับดีเด่นสำนักงานคลังจังหวัดพะเยาได้รับรางวัลส่วนราชการส่วนภูมิภาคระดับดีและมูลนิธิพะเยาเพื่อการพัฒนาได้รับรางวัลองค์กรภาคประชาสังคมระดับดี โดยนายศักดิ์ฤทธิ์สลักคำผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาได้มอบหมายให้นายชุติเดชมีจันทร์รองผู้ว่าราชการจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการและหน่วยงานที่ได้รับรางวัลเดินทางเข้ารับมอบรางวัลจากนายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมณโรงแรมมิราเคิลแกรนด์คอนเวนชั่นกรุงเทพมหานครเมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายนที่ผ่านมา ต่อไปเป็นปฏิทินการจัดกิจกรรมของหน่วยงานต่างๆในจังหวัดพะเยาในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดังนี้สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดพะเยากำหนดจัดกิจกรรมถวายพระราชกุศลพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสวรรคต สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ วัดศรีโคมคำพระอารามหลวง ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป ในเดือนถัดไปหากหน่วยงานใดมีกิจกรรมโครงการสำคัญที่ต้องการให้สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพะเยาเผยแพร่ล่วงหน้าและนำบรรจุไว้เพื่อทราบในที่ประชุมแห่งนี้สามารถส่งข้อมูลพร้อมภาพอินโฟกราฟิกของท่านได้ที่ไลน์กลุ่มข้อมูลเพื่อการประชาสัมพันธ์จังหวัดพะเยา